ผมก็สินอนเป็นหมู่คนนี่บ่
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ
ตีเกิดเล่า
พามาห่อขนมนะคะ
แล้วว่าเมียสิมามื้อนี้จากหกโมงบ่ไปหรอกคุณว่า
ข้าวต้มพัดนะคะข้าวต้มพัด มามานะคะ มาชมฝีมือนะคะ
โทรหากัน
ทีมงานบ้านซอนะคะ
เรามาจากที่
บ้านหมู่สิบสามนะคะ
สาวเรา
ค่ะ น็อกเอาท์ไปหลายท่านแล้วนะคะ เหลือเท่านี้แหละค่ะ
สาว
ค่ะ
ผู้สาวใหม่นะ
มาห่อข้าวต้มกัน
เข้านี่ละข้าง
มาห่อข้าวต้มกันนะ
เออ
ห่อข้าวต้ม
ตอนในเฟียดงามงาม
กัน ห่อขนมกัน อืมมามานะคะห่อขนมกันนะคะ เตรียมของนะคะ เตรียมของใส่บาตรวันนี
กำลังกิน้เขาเนาะ แล้วแต่เดี๋ยวจำอยู่บ้านเฮา
อ้าว
พูดกันญาติกันเด้อ
พูดเรื่องอะไรกัน
งาม
มาก
มานั่งเห็นบ่ได้ ไม่ยืน
เออ
ไปกับว่าของสันไอ
พูดถึงนั่นนะ เมื่อนั้น หมอแดงว่าพะโล้นะไอ้ย่างเนื้อมันดำนะ เฮ้ย ดำแดงก็เป็นตะแรกคนนะ พูดดู ไอ้พ่อยกลับมายืนข้างหลังบ้า
ข้างหลังก็ได้แสบเลยดำดำ
แซ่บเด้อให้หนีไปเลย หัวหัวนะ
ดูเธอเธอ
เฮ้ยมันแซ่บละเป็นเรื่องสีดำแท้ บ่แซ่บยาผู้อื่นไม่พอยการแซ่บอยู่
บริษัท
ของดำ
โอ้ย คอยไปเป็นผู้ย่างเนื้อย่างเนื้อหมูขนาดเมื่อเราดำเพราะเราเฮ้ย ดำเลย มันเป็นแซ่บแล้วเป็นมะเร็งหมดแล้วนี่มันพอยืนอยู่นี่พอยกันนะ แซ่บดูดำก็ได้ มันแซ่บละแถมเนื้อเนาะ มันแซ่บกว่ายาพอยกันแซ่บอยู่
เอ๊ะ
สองคนจะเป็นอะไรกัน
ไหนว่าตกลงกัน ผู้ใดตีผู้ใด
ไปไปไปญี่ปุ่นหนาห้องน้ำไป
บ่ว่าไปว่าตีพะนะ สองคนหนึ่งเลย พีทีวันตี
ตีแต่ว่ากะตี
ทีถุงพีถุงวันตี
พี่พี่ผ้าผ้านี่ นี่เอาไว้ต้มยำ
โอ้ยอย่าขึ้นว่าสินอนเด้อ ถ้าทำบนหนีมานอนบน
มาไปเปิดเปิดเปิดเพลงกันพอแล้วเปิดเพลง
คนละคนโน้นไปดู
เขาโอ้ยอย่าอย่าได้บ้านเมืองคนที่มาเอาได้เดินป่านี่แบบนี้
นั่งกองบุญเนาะ
คันนี้คือนี่เพราะว่าเขาเข้าดาว ผู้เฒ่าอัน
เสียงเรื่องใดเสียงใดวะ
อีบเรื่องบนนอนมันนี่นะบนนอนมันนี่นะ
อัน ผู้ใดเหลือบ่ ตอนเช้าผู้ใดเหลือ
เข้าตัวนอนหมดเลย
บ่ตอนเช้าผู้ใดเหลือ
บ่เคยเลยนี่อ่านี่กันเจียงมีคนใส่โดย
มา
ซื้อก็ไปนั่นล่ะ
เออ
เอออันนั้นบ่มี
อันนี้ก็หยอกคือกันล่ะนะ
กูเอ็นเราอาจจะนอนมันก็ได้
ได้ก็ว่าอยู่จะนอนไล่มา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วก่อนไปก่อนแล้วเด้อ
ค่ะ
ไปส่งอยู่บ่
เพิ่นสิแล้วเพิ่นสิแล้วก่อนน่ะนะเรื่องของเรื่องก็มันสิเอา
โมนะเวลามันตุ้มเบาอยู่อันใหญ่ๆมันตุ้มแล้วใส่ใหญ่
ไม่กับว่าเนาะโอ้ยค่อยหิวนอนแห้งเลย
เจ้าของเพิ่นสิแล้วโอ้ยก็จักไผบ่หิวล่ะเออ
สองมื้อสามมื้อแล้วจะเป็นแนวไหน
ผู้ตาย
ได้ละบ่สองมื้อสามมื้อแต่มื้อเสียงบัวมาจากกรุงเทพนี่แหละนับเอาโลด
อ้าวทำไมอ่ะมีอะไร
ๆมันงั้นของ
ข้าเจ้าสลองเนาะ
เสือเหรอ
งานของใหม่มันมาลอง
เจ้าเบิ่งเรื่องคุมข่อยน่ะเรื่องบัวมาแต่ที่แรก
เมื่อคืนนี่ก็มา สวดมนต์ข้ามปีกับพญายเจมก็ได้
กระยะแล้วเพื่อนพยาบาลเนาะ
แต่เราบ่ทันสุมกองฟืน
เหรอ
ตึมตึม
นอนกำลังนอนอยู่กับยายเจมคนละแผง
เฟืองไปใส่สุดต้นยาง
เฮ้
ที่เฟืองไล่ๆจ้างเขาจะว่าคนไปใส่ต้นยางลูกชายก็สิเมื่อแล้วมืออื่นโอ้
จ้างไปโลดสูงยามนี่นะยามมันฮ้อนๆ
ผู้ใดมา
จ้างไปว่าจ้างเอาลูกอยู่บ่ ว่าบ่ได้นะลูกสิไปหาเสียงอยู่
เจ้าเพิ่ม
เพิ่ม
ไหน
พี่เพิ่มมาเลยนะ
พี่เพิ่ม
ฮะ
พี่เพิ่ม
อย่ามา อย่ามาใส่ผมเด้ออันตอนนั้นหาอัน
พี่เพิ่ม
เอาขี้เฟี้ยงใส่
เอาลูกติดภูเขา
ยัง ไม่เห็นหยัง เอาก็ไปทั้งทีแหล้ว
เพิ่ม
นอนก็นอนเฮือนบ่ได้นอนเนี่ย
อันยาจะเพิ่ม
ไปเบิ่งแหน่บ่ห่มน่ะบ่ได้เอาอยู่เฮือน
ไปเรื่อยบ่เฮ้ย
ไปเรื่อย
นอนก็
ไปเพื่อไทยโอมบ่
เอาห่มนะ
ไปเรื่อยๆคือวันขายของนี่อ๋อ
จับมันหืบอยู่บ่
เขาเขาเขาบ่ทันได้สีจักสอบอยู่
จับมันหืบอยู่บ่เอาห่มน่ะ
โอมเขาระวังเด้อเต็ม
มันเป็นลายผ้าไทยบ่ คือลายดอกไม้
ลาย ลายไทย
ฮะ มันบ่ต้องเขาว่าค่อยก็ยืนยันอยู่บ่เฒ่า
โอ้ย
คือลายผ้ามี
ไปสิว่า มึงเลิกโลการมันสิว่าอีก ผัวเขาเอาลูกกินเนี่ยเมียก็เอาตัวลงผัวติ
เอา เอายังไปหั่นเดี๋ยว ผัวมันนุ่งกินเนาะ ผัวนุ่งผ้าสนุกเนาะเมียนุ่งสิ้นเนาะ ยามนุ่งออกมาผัด เมียไปนุ่งสลงผัวนุ่งสิ้น
เนี่ย เอาล่ะ
เปลี่ยนกัน
ตัวเราผู้ใดสิเป่า เนาะเป่าอยู่นี่
เบาเลย
เดี๋ยวเสียเด้
ไผพัดเฮาคือแซ่บ
แล้วก็คิดว่า
หืม
อืมมือสอบจะข้างเตามันวาง เตาว่างไว้
บ่
ลุกขึ้นมาเลย
สิว่าแซ่บจังไงเนี่ย
เอ้าลุงเกียร์มันเมื่อหรอบ่
กะทิสามกล่องน้ำตาลสองกิโลแหละ
เมื่อตอนไหนวะ
บ่
ลุงเกียร์ก็ดูบานเมื่อตอนไหนวะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
คนสั่ง
ผมที่มื้อนี้มันแซ่บ ฝีมือโอ้ได้การแต่ละแม่แม่ครัวบ่ธรรมดา
พากันยังวะ การเนี่ย
อืม ครับ แซ่บ
โอ้ยหมูอีการเจียวคอยจ้อยจ้อยจะมันเป็นเลย
บ่ต้องติด
ไปซื้อเอาเอาเอาหมูอีแหใหญ่มันมันจ่อยแห้ง
เอา เอา ตำจีซี่
อันนี้สิ
อ่ามันจะตี
อันนั้นเดินนี่เอ้ย
นี่ยาอยู่ด้วยนะนี่ยา
นิด
ยาก็ยาค่ะมันบ่อันน่ะ
อ๋อนิตยา
ไม่ชอบลางยา
ขี้ซี่ที่ใช้ไปหา
อยู่เฮือนเด้
เฮ้ย เรียนบอกไม่ไปชีวิตกอกซอยไปนี่เจ้าบอก
ตำตำแล้วเราก็ใส่น้ำ
บ่มันบ่ได้ยากเนี่ย
ใส่น้ำมันพืชทอดน้ำมันน่ะพืชเรา
จับเข้ามันหย่อ
จับเข้าอั่นยกขึ้นแล้วก็กรอก
ทั้งฟ้าหย่อเสื้อมันอยู่มันก็อ้าขึ้นเลยปวดกระรับลงก็ปอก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 
ใส่ขวดพลาสติก เอาใส่นี่ไหม
ย่อขึ้นสูงๆอย่าง
มันเอาขาง
มันจะแพ้มันอยู่บอก
ฮะ โอ้ยก็ใส่ผมแหน่
เงยคืนจับข้อมันนี่นะให้มันโป่งมันไหลออก
ใช้เจ้าบอกนะลูกใช้ได้บอก
ผมก็
ใช้เจ้า
กรอกได้คือกันบ่
ได้ได้
จับอันเข้ามันขึ้นมา
เราเย็นเนาะ
ยัดเข้าไปแล้วก็เอื้อเอื้อเอื้อ
คิดหอนมันอยู่นี่แล้วทำอะไรกันอะไร ต้องตายแล้วมันดื้อแท้
แม่นแล้วแต่เก่ากินคือคุณหมอบ่ได้กินบ่ได้
ซี่โตเขาให้สองหมื่นเลย
ยกหยัง
ฮะ
เห็นบ่ค่อยง่วงค่อยรู้สึกเมื่อก็
ยก ยกเข้าแม่นบ่
ซี่โตได้สองหมื่น
จับเข้ามันยก
บ่
เมื่อสาวว่าเอามาขายกินอาทิตย์ละโตก็เบิ้ลน้อยนึงนะว่าอุ้ย
แห้งยาง นอนเฮ็ด
คือแห้ง
เรื่องราว
ไม่ยกขาเด้
ตัวละห้าพันเลย ของเจ้าเขาเจ้าแพงเลยเราไปเบิ่งอยู่ร้านนะ
จอยมัน เป็นโรค
ไปเบิ่งอยู่มองซื้อนะ
ก็ฮู้อยู่
งัวเขาเจ้านะไปถาม
เขามาซื้อนำเราน่ะมันบ่แพงเข้าใจบ่
ค่อยไปเบิ่งอยู่ตลาดมันแพงเลยนะ
หมามันนอนอยู่ได้นี่เนาะ
อืม ก็คือกันล่ะค่าดองกับ
เปื่อย
ไปหอดค่าดองแล้วเด้อ
สองชั้นมันจะสีแดง
โอ้ยเอามา เอามากินให้มันหมดซะ
กินเลยแหละ
เอาห่อห่อห่อ
มันแสบเนาะ
ที่บ่
นี่อันนี้ก็
นึกว่าห่อให้
ห่อแล้ว
นึกว่าห่อให้แน่
บ่
เสียบหลายเฮ้ย
โอ้ยเนาะ
จนดูดนิ้วจุดๆอยู่เฮ้ย
แซ่บอยู่ ฮะ
ทั้งดูดทั้งเลียอยู่กินฮะ
เออ
โอ้ย
จักดูดจักเลี่ยอยู่เฮ้ยเนาะเออ
สิดูหรือสิเลีย นะ
โอ้ยคลิปขนาดนี้ก็จะปากแห้ง
บ่แล้วแต่เอาสิเฮ็ดเอา
เอาวาซาบินะ
มีทั้งดูทั้งเรียกมันนะ
โอ้ก็แนมโพดเนาะอันนี้ก็ได้
มีทั้งอมทั้งหูดบัดเลย
มันแซ่บเนาะ
อ้าวผู้ชายก็ทำผม
แซ่บไหม
แล้วแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
นอน
เอาห่อไป
อีกหนึ่งห่อจะกินไหมนะนุ้ยจะกินไหม
มากิน น่ะ
บ่มา
กินมันเลย
ห่อเลยห่อเลย จิ้ม สิดูรสสิเลียพุ่นน่ะ น้องสิเฮ็ดเอา
เบียร์มันตัวก็สูง เอา
แซ่บ
เบิดแล้ว
น้องไม่ได้เฮ็ดเอาเด้ น้องสินอนคุณ
นอนนอน
ได้หมอนแล้วบ่เนาะ
พี่ก็สิเมื่อละ
ประมาณ บ่แต่แต่โตอยู่นี่เขาสิ
มะนาวมะนาวมันเปลี่ยนยุคประมาณนะลูก
ไปใส่
เอาเขาสิไปนอนนำมันเชียงบัวเว้ยเรานอนผู้เดียวเนาะ
นอนไปนอนเฝ้ากองมูเด้อนะลูกเจ้า
แม่นพุ่นล่ะ
เดี๋ยวค่อยสิมา
บัด
ลูกเขาสิไปนอน
ทยอยเปิดเพลงได้บัดนี้ตึ้มตึ้มขึ้นแล้วนะ
โอ้ย
อย่าเลย
โผล่มาหายเราแล้ว
ก็เปิดได้เบิดแล้วข่อยอะ
เปิดเบาๆก็ได้
สิดูดหรือสิเลียเลยแล้วข่อยก็
แต่ได้แห้งเลยเนาะ
ฟัง จนข่าวเราก็เหิงก็จะได้ดูดเรียกกัน
จักสิเรียกดูไปก่อนนี่ล่ะที่
ยายมื้อแล้วบ่ อ๋อครับครับ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะห่อขนมนะคะ เตรียมใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ